สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ ไปได้ไกลแล้วครับ มาลอกคูสาแล้ววันนี้ โอ้ โล่งเลยครับ
แค่พังบอก
อ้าย
เฮ้นี่กัน เฮ้ลงมานี่ก่อน ลงมานี่ก่อน
โอ้ ไม่ไหม โอ้เดี๋ยวให้จัตตุงจ้างเก็บใหม่ออกเด้อ
กูรถเขา
เอามาสิกูรถเขา
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
เออ
กูรถเขาก็เป็นเรื่องอีกนะ
เออแมน
เราผมก็ตัดมาสูงผมก็ยกขึ้นให้เนาะ
ว่ามันคือมากันแห้งนะมันจะขึ้นกันหน่อยเดียวก็เลยว่าให้ขึ้นจังหน่อยมันกัน
เนี่ยอันนี้มันยังวันนี้ผมมาเมืองอีกเนาะ
เนี่ยคนเนี่ยนี่
ผมก็บอกแล้วมือเศร้ากันเอาซ้ำดีว่าผมว่าน่ะที่เป๊ะแล้ว
ตอนนั้นพอดีว่า
วันนี้เจ้าบอกเขายกวันนี้เจ้ามาเมืองอีกเนาะ
อันนี้ก็เฮ็ดความสะอาดให้เขาไปเลยคือ โล่งๆแบบนี้เลยอ่ะ
ว่ามันอันนี้ผมลุ่มแน่แล้ว เดี๋ยวผมว่ากาว่าขากลับผมสิโวยออกนะเพราะมันบ่มีหม่องไว้
มันสูงเลยอันนี้มันสูง
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ก็ว่าตัวว่าพอดีแซมขึ้นไปตักดูดิ ไอ้เท
นี่ก็5 โมงกว่าแล้วครับวันนี้น่าจะได้ย้ายดึกอีกแล้ว พอวันนี้ต้องย้ายอีกครับย้ายรถไปบ่อไม้ครับ ไปเก็บงานให้เขาครับงานเล็กๆน้อยๆ เก็บงานให้เขาเนาะ เหลืออีกนิดหน่อยครับ อีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้ว อีก10เที่ยวแค่นั้นเนี่ย น่าจะ กี่โมงอะ ประมาณ5 โมงเกือบ5:30ไปนี่ก็5 โมงแล้วครับครึ่งชั่วโมงได้อยู่มั้ง10เที่ยว อ๋อเสียเซ็ก เอา จะถอยส้นกันอีก สุดได้ปะ เดี๋ยวไปกับเซนิดหน่อยครับ เป็นจังได ยังไง
อะไร อันนี้คุยในกลุ่ม
อะไรนะ
นี่คุยในกลุ่มเฉยๆ
คุยในกลุ่ม ใส่ร้ายผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ เท่าแก่
อะไร
รับผิดชอบไป
อะไรเท่าแกรับผิดชอบ
ชอบไป
นี่ก็5 โมงแล้ว อย่าว่าผมเด้อ งานผมเร่ง ชาวบ้าน ได้ย้ายรถมืดอีกแล้ววันเนี้ย
ใช่
ไมโครไม่มีไฟ
เออเรื่องไฟไมโครอ่ะไม่หาซื้อมาใส่อ่ะ
นั่นดิ
มันไม่ได้ใช้อ่ะหรือว่าไง
มันใช้ แต่ไม่ได้ไม่มี เออมันมีเหมือนมีสายอยู่เลย
ไม่
ไฟอันนั้นอ่ะ
คือ
ฮะ
คือถ้าจะต่อไฟอ่ะต่อให้มันเป็นระบบใหม่เลย
ใช่ไหม
เออซื้ออุปกรณ์มามันต้องต่อไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นหรอก
เออเอามาให้พี่ต่อให้เนาะ
แต่จะต่อหนึ่ง มันได้ใช้อยู่แล้วหนึ่งในการเคลื่อนย้ายไมโครผมไม่ได้เคลื่อนย้ายกลางวันตลอดเนี่ย
เออ เออกลางคืนนี่เนาะเออ
ใช่ไหม ส่วนมากก็มีเนี่ยค่ำๆบางคืนเวลาลงก็อย่างว่าแหละ
อันตรายเนาะ
ถามว่าลงได้ไหมมันลงได้แต่ ถ้ามีไฟอ่ะ มันก็ดีกว่า มันสะดวกกว่ามันมองเห็นกว่าใช่ไหม
ใช่ อืม พี่ไม่สะดวกอ่ะเอ้ย สะดวกกว่าครับมันวิสัยทัศน์มันดีกว่าเนาะ
ไอ้ทัดนี่ใครเหรอ
<laughs>
นี่พี่น้องก็นั่งมองหน้ากันนะครับ
โอ้ ยว่าผมแล้วเนาะหมูนี่มันคือเรียนงานคำแล้ววะ
ในมันสีเซา
<laughs> คำแล้วมันคือว่าเศร้าเรียนโอ้อีก10เที่ยวหนึ่งพ่อใหญ่ ขออีกแป๊บเดียว อืม นู่นนู่นรถใครจ้ะ
รถจับปลา
โอ้เขาฝ่าวไปไหนอ่ะ
เห็น ที่บอกอยู่เรื่องไฟอะเออมันน่าพอใส่อยู่ มันจะเป็นต้องใช้มันไม่ได้ทำเพื่อนั่นนี่
อืม
มันเอามาใช้ประโยชน์ พอใส่อยู่ไฟ
ใช่ไหม
อยากโดนใส่ไฟไหมล่ะ
<laughs> ผมไม่อยากโดนใส่ไฟอ่ะ
ไหน มีไหม
ฮะ
มี
อ่ะ
มีอะไรกินไหม
เดี๋ยว
มีอะไรกินเปล่า
เราเจอกันคลิปหน้านะครับผม
เอ้ย <laughs> ไหน
บ๊ายบายครับ
ผมถามมีอะไรกินหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
โอ้
บ๊ายบายครับสวัสดีครับโอ้เสียนิดนี่ เฮ้ยมาถึงก็ขออะไรกินเลย